สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องฮักเลยก็ Channel ครับ ครับ มื้อนี้คลิปนี้ครับ ผมก็พา พี่พาน้องมา อันนี้ครับพี่น้อง มา ยามมองครับ เพราะว่าเมื่อวานผม มา ใส่มองไว้ครับพี่น้อง ใส่มอง ใส่ข่ายไว้ครับ ใส่ไป ด้านหน้านี่ครับ ด้านหลังนี่ครับ มองกับ ตาบ่ใหญ่หรอกพี่น้อง มอง3 เซนครับผม เพราะว่าผม เห็นปลามันบ้อนดีครับ ก็เลย ลองมาดัก ลองเบิ้งครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกน้ำ มัน ไหลขึ้น ปลามันตื่นน้ำไหมครับ มันปลากำลังห้าวครับพี่น้อง เดี๋ยว ลองไปยามเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าจะมีปลา ยังมาติดบ่ครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าจะมีปลา ชนิดใดมาติดครับผม นี่ครับด้านล่างนี่ครับ แล้วตอนไปกู้ผมอาจจะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมาคนเดียวครับบ่มีตากล้องถ่ายให้ครับ เดี๋ยวผมขอ กู้มองกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวก่อน กู้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง มีปลายังมาติดครับ นี่ครับ มอง3 เซนครับพี่น้องโอ้ปลาข้าวพี่น้อง ปลาข้าวปลากาครับ นี่ครับ นี่ครับ ปากกาลายๆครับพี่น้อง ปากกาติดดีจังครับ เอาครับเดี๋ยวผมขอ กู้ดังครับ ครับตอนนี้ก็กู้มองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับปลาครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม บัวได้ลายเนาะพี่น้อง พอได้กินครับ เป็นปลา สารพัดปลาครับเนี่ยลายปลาครับปลา ข้าวปลา กระซูบครับหรือปลาสูดครับบ้านผมจะเอิ้นปลาสูดเนาะพี่น้อง กำลัง ลาบครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็เป็นปลา ขะแยงครับพี่น้องนี่ ปลาเนื้ออ่อนปลาขะแยงครับนี่ ปลานี้ ปิ้งแซ่บครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปลาครับ ปลาธรรมชาติครับพี่น้องนี่ กาปลา ขาวน้อยครับ ปลาแม่น้ำครับที่มัน ขึ้นมาเนาะพี่น้อง ได้อยู่ได้กินครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกต่อๆไปครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับผม สวัสดีครับ